สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาใส่ปุ๋ยนาข้าวกันนะครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยนาปรังกันนะครับ โดยปีนี้เลือกใช้สูตร สิบห้า สามสาม ตาเขาแก้วนะครับ วิธีการใช้ง่ายๆ นิดเดียวนะครับ จับเชือกตรงนี้แล้วก็ดึงปุ๊บ มาดูเม็ดกันนะครับ ตัวนี้สำหรับข้างในกระสอบปุ๋ยก็จะเป็นเม็ดสีดำๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรวมรวมเข้าไปในเม็ดเดียวกันนะครับ อยู่ในเม็ดเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม ครบเลยนะครับ แล้วก็มีอะมิโนเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ
เพราะมันเป็นฝุ่นอะไรเงี้ยเนาะ
ตัวนี้ทำ นาปรังสี่ไร่นะครับ ใช้อยู่ประมาณสองกระสอบนะครับ ตกกระสอบหนึ่งใช้สองไร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จะใช้จะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่ใช้ปุ๋ยค่อยมาติดตามอีกทีนึงสำหรับวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ หว่าน เปิดปากกระสอบ ตักใส่ถังแล้วก็หว่านทั่วแปลงข้าวเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เขาจึงมือละพอดี
เพื่อนแต่ว่า
อ่าหลังจากหว่านประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ปีนี้เลือกใช้ปุ๋ยตาเขาแก้วนะครับ สูตร สิบห้า สามสาม นะครับ บวก โอ เอ็ม นะครับ แล้วก็มี ธาตุอาหารรองนะครับ อาหารเสริมนะครับ บวกอะมิโนด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรเข้มข้นพิเศษของปุ๋ยตาเขาแก้วเขานะครับ โอเคครับ ค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากใส่ไปแล้ว ผลการใช้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้มาดูอีกทีนึงนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ